เปิดฉากฤดูกาลฟุตบอลอังกฤษ คอมมูนิตี้ ชิลด์ สองพันยี่สิบห้า แชมป์ เอฟ เอ คัพ คริสตัล พาเลซ พบกับแชมป์พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูล วันนี้ผมจะรับฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคริสตัล พาเลซ นี่คือการลงสนามในศึกคอมมูนิตี้ ชิลด์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร หลังจากที่พวกเขาหักปากกาเซียน ด้วยการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นถ้วยรางวัลสำคัญครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีของสโมสร ด้านลิเวอร์พูลที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในยุคของอาร์เน่ สล็อต ก็กำลังมองหาโอกาสที่จะเพิ่มถ้วยรางวัลที่ สิบเจ็ด ในรายการนี้ คริสตัล พาเลซภายใต้การคุมทีมของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ถือเป็นทีมที่มีสถิติยอดเยี่ยมในการลงสนามที่เวมบลีย์โดยชนะถึง สี่ จาก หก นัดหลังสุด รวมถึงนัดชิง เอฟ เอ คัพที่เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ ผู้เล่นตัวหลักอย่างชองฟิลิป มาเตต้า และเอเบเรชี เอเซ่ คาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ลิเวอร์พูลก็มีสถิติที่น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยพวกเขาชนะคริสตัล พาเลซถึง สิบสอง จาก สิบหก ครั้งหลังสุด การเตรียมตัวสำหรับเกมนัดนี้ ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นใหม่อย่างอูโก เอกิติเก้ และฟลอเรียน เวียตซ์ที่โชว์ฟอร์มได้ดีในเกมอุ่นเครื่อง แต่มีข้อกังวลเล็กน้อยในแนวรับ เมื่อเฟอร์จิล ฟานไดค์ยังไม่ฟิตเต็มร้อย และอลิสัน เบเกอร์ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บ ด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งของลิเวอร์พูลในช่วงปรีซีซั่น และแรงจูงใจในการคว้าแชมป์แรกภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ เกมนี้คาดว่าจะเป็นเกมที่สนุกและลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะมากกว่า แต่ต้องไม่ประมาททีมที่เล่นดีในบอลถ้วยอย่างคริสตัล พาเลซที่ต้องการคว้าแชมป์สมัยแรกให้ได้เช่นกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ